สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมเข้าร่วมงาน มหกรรมสีสันพันธุ์กล้วย สุพรรณบุรี บานาน่าแฟร์ครั้งที่หนึ่ง เที่ยวชิมช็อปสินค้ามากมาย และแจกพันธุ์กล้วยฟรีนะคะ ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วัดป่าเลไล วรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี ติดตามรายละเอียดกับคุณปุณธนิตาค่ะ
ดร.อุดมโปร่งฟ้าที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีเปิดงานมหกรรมสีสันพันธุ์กล้วย สุพรรณบุรี บานาน่าแฟร์ ครั้งที่หนึ่ง จัดขึ้นรวม แปด วัน แปด คืน ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ได้รวบรวมพันธุ์กล้วยโบราณ กล้วยแปลก กล้วยหายาก กล้วยจากต่างประเทศจากแหล่งต่างๆ ปัจจุบันศูนย์แห่งนี้ได้รับตราสัญลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีพันธุ์กล้วยมากกว่า สองร้อยยี่สิบสอง ชนิด เปิดให้บริการ ให้ความรู้แก่คณะผู้มาเยือนศึกษาดูงานในด้านต่างๆ ท่ามกลางบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ ร่มรื่นสวยงามเย็นสบาย ด้านพระครูโสพลวีรานุวัฒน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหลายภาคส่วน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและคนในชุมชน เชื่อมโยงการท่องเที่ยวอนุรักษ์พันธุ์กล้วย และให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณประโยชน์ของกล้วย ด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมาย อาทิการประกวดเครือกล้วยงาม เครือกล้วยยักษ์ การประกวดอาหารคาวหวานจากกล้วย การประกวดเครื่องจักสาน ผ้าทอพื้นถิ่น การเสวนากล้วยไทยกับวิถีชุมชน การแสดงสัตว์น้ำสวยงาม สัตว์น้ำพื้นถิ่น การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากชุมชน การแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและพันไม้ดอกไม้ประดับเป็นต้น โดยในช่วงค่ำได้มีการจัดกิจกรรมบนเวที โดยได้รับเกียรติจากนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดเวทีรำวงย้อนยุค ภายในงานมหกรรมสีสันพันธุ์กล้วย สุพรรณบุรี บานาน่าแฟร์ ครั้งที่หนึ่ง เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสวดมนต์ข้ามปี
ทางวิทยาลัยสงฆ์ร่วมกับวัดป่าเลไลวรวิหาร และส่วนราชการได้ร่วมกันจัดงานบานาน่าสุพรรณหรือสีสันพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครั้งที่หนึ่งนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในวันดังกล่าวได้มีการแข่งขัน ชิงเงินรางวัลพร้อมกับเกียรติบัตรของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในเรื่องของ กล้วยกล้วยที่สวยงามก็คือหมายถึงว่ากล้วยยักษ์แล้วก็กล้วยที่มีลูกพันธุ์ที่สวยงามจากชาวเกษตรกรทั่วประเทศนะครับก็จะมาประกวดประขันกันณที่นี้นะครับแล้วก็การจัดงานก็ได้จัดเพื่อเป็นการส่งเสริมเกษตรกรซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยปลูกกล้วยเยอะและท่านบรรหารศิลปอาชาได้สนับสนุนในเรื่องของสุพรรณกาบขาวแต่ว่าช่วงนี้ เกษตรกรนั้นขาดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และการส่งเสริมแต่ทางวิทยาลัยสงฆ์ก็เลยจัดงานขึ้นเพื่อดึงเอามวลชนชาวบ้านเนี้ยมาจัดประกวดประขันกันขึ้นมานะครับเพื่อให้ชุมชนนั้นได้มี มี รายได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับแล้วก็ในกิจกรรมของเราเนี่ยมีมีเยอะอยู่ครับก็เพราะว่ากินเที่ยวแปดวันเลยครับที่วัดป่าเลไลวรวิหารแห่งนี้ครับวันนี้โดยวันที่ ยี่สิบหกเนี่ยมีการประกวดกล้วยยักษ์แล้วก็มีการประกวดเรื่องของผ้าตีนจก ซึ่งสุพรรณบุรีมีสิบเอ็ดชาติพันธุ์ล้วนแต่ว่าทำในเรื่องของผ้าทอมือกันทั้งนั้นนะครับก็มีการประกวดเรื่องของผ้าตีนจกด้วยแล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นเมืองที่ถักทอด้วย เครื่องจักสานนะครับเครื่องจักสานก็สามารถทำเป็นกระเป๋าทำเป็นอะไรได้หลายอย่างแปรรูปครับก็มีการประกวดกันขึ้นณวันนี้นะครับแล้วส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาก็มีการประกวดอาหารคาวอาหารหวานที่ทำจากกล้วยนะครับก็จะมีชุมชนต่างๆร้านอาหารผู้ประกอบการต่างๆเข้ามาชิงชัยกันเราคิดว่าในเรื่องของการ ช่วยให้ชุมชนเนี้ยเขา เขามีภูมิปัญญาของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ภูมิปัญญาภูมิปัญญาอยู่ในบ้านแต่เราอยากจะเอาของพวกนี้ภูมิปัญญาเนี้ยซึ่งเขาทำกันได้อยู่แล้วเนี่ย ช่วยให้ให้เขามีตลาดมีตลาดในการค้าขายเราก็จัดเป็นมหกรรมของสินค้าชุมชนแล้วก็โอท็อปนะครับระดับประเทศก็อยู่ที่นี่และเราก็ยังไม่ทิ้งชุมชนของเราเราจะเปิดพื้นที่ให้กับชุมชนของสุพรรณบุรีเนี่ยทั้งสิบอำเภอเลยครับได้มามาขายกันฟรีๆเลยนะและในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับก็จะมี การเสวนาเรื่องของ ปัญหาและก็การ ปัญหาของกล้วยนะครับแล้วตลอดจนถึง มีเชิญพัฒนาชุมชนมานะครับเรื่องของการยก ยกเขาเรียกว่ายกผลิตภัณฑ์ของสุพรรณบุรีเนี่ยให้มันขึ้นในระดับประเทศแล้วก็ขายได้ทั่วโลกนะครับก็คือการแปลแปลกล้วยให้ไปโกอินเตอร์นั่นเองนะครับวันที่ยี่สิบแปดเป็นงานวิชาการเรื่องกล้วยๆครับแล้วก็ทุกค่ำคืนนะครับค่ำคืนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจะเปิดมหกรรมดนตรีสีสันพันกล้วยสุพรรณบุรีก็จะมีเบญจภาคีดนตรีสุพรรณนะครับทุกวันเลยเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาคมถึงสองมกราคมเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปครับมาสนุกสนานเชิญชวนนะครับมาเที่ยวมาชิมมาช็อปมาแชะกันแล้วเนี่ยครับก็ในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีของเราเนี่ยยังมี กล้วยสองร้อยยี่สิบสองสายพันธุ์นะครับเหมาะสำหรับที่คนที่รักในเรื่องของสายพันธุ์กล้วยมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอยู่ที่นี่เลยครับฟรีๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าผ่านประตูนะครับแล้วก็ชมศึกษาได้มีสองร้อยยี่สิบสองชนิดนะครับและในวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนี้นะครับมีการประกวดกล้วยน้ำว้าทั่วประเทศใครจะมีเครือยักษ์เครือใหญ่เครือสวยยาวแล้วก็มาชมกันได้ครับที่ที่นี่ครับที่สุพรรณบุรีของเราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันได้ที่วัดป่าเลไลโดยเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสี่ทุ่มเป็นต้นไปมีสวดมนต์ข้ามปีครับที่พระวิหารหลวงพ่อโตอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับมาสวดมนต์ข้ามปีกันได้ที่พระวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีขอให้ท่านจงมีใจชุ่มชื่นอยู่ในรสแห่งพระสัทธรรมเทิน